อ่ะโอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาจากคำถามลูกค้านะครับ ว่าทำไมเวลามันไม่ตรงนะครับอ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องตัวนี้ที่ผมเพิ่มมาไว้แล้วนะครับอ่าลองกดเข้าไปดูนะครับ สังเกตว่าวันที่เดือนปีเนี่ยนะครับ ตรงนะครับ แต่ว่าเวลาเนี่ยมันเร็วไปหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับ เวลาจริงเนี่ยหนึ่งทุ่มอ่าสิบเก้าสี่สิบเอ็ดนะครับ แต่เวลาในกล้องเนี่ยไปยี่สิบสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือเร็วไปหนึ่งชั่วโมง วิธีการแก้ไขนะครับ ให้เรามาตั้งเลือกโซนเวลาของกล้องใหม่นะครับ อ่าซึ่ง default มันเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดไปนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ จุดสามจุดนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็จากนั้นลูกค้าจะเห็นคำว่าเวลาของอุปกรณ์นะครับ อยู่ในข้อที่สี่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมมันจะเป็น ยู ที ซี บวกแปดนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ในโซนบวกเจ็ดนะครับ อ่าเราก็เลื่อนหานะครับ หรือเดี๋ยวผมจะขอลองพิมพ์นะครับ ไทย อ่ะพิมพ์ไปคำว่าไทยมันก็จะขึ้นมาเป็น ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับ เลือกได้เลยครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดกลับนะครับ แล้วก็ให้ลองมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเวลาตรงไหมนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ แค่นี้นะครับ เวลาก็จะตรงกับในโทรศัพท์ของเราแล้วนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ